สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะ NaaiWan นะครับ ในคลิปนี้นะเรามากับเกมใหม่นะครับ Anime Champions Simulator นะ โดยในวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนหาเหรียญ Talent นะ เหรียญ Talent คืออะไรนี่นะครับ จะเป็นเหรียญอย่างนี้นะ เป็นเหรียญที่เอาไว้ใช้ re stat ของตัวละครนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมวิ่งมาให้ดู stat ของตัวละครนี่คืออย่างนี้นะครับ stat ปกติที่เราได้มานะ สมมติเราสุ่มตัวได้มาก็จะเป็นแบบ ไหนดีอ่ะ เนี่ย เป็น C นะครับ C S S บ้าง เป็น D บ้าง เป็นอะไรบ้างนะ แต่ถ้าเราใช้เหรียญ reroll นะครับ อ่ะ กดไปทีหนึ่งปุ๊บ นี่นะ มันก็จะสุ่ม stat ให้เรานะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะสำหรับการปั้นตัวละครให้โหดนะครับ และในคลิปนี้นะ ผมจะมาสอนหาเหรียญ reroll ให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็บอกจุดเกิดของสปิริตด้วยนะ โดยขั้นแรกนะครับ เราต้องมาที่ Pirate Town นะ เพราะว่ามันเป็นเมืองที่ค่อนข้างเล็กนะครับทำให้เราหาสปิริตได้ง่ายนะ โดยพอมาถึงปุ๊บนะครับ จุดแรกที่เราจะไปหาเลยนะ คือหลังเต็นท์ข้างหลังเรานะครับ เดี๋ยวผมขอเอาตัวออกก่อนนะ ไม่ให้มันเกะกะนะครับ นี่นะ ตรงจุดนี้จุดที่1นะครับ ที่สปิริตเกิดนะ จุดที่2ครับ นี่นะ หลังบ้านสีเขียวตรงนี้นะครับ จุดที่3จะอยู่หลังต้นไม้ประมาณแถวๆนี้นะ จุดที่4ก็คือหลังกล่องตรงนี้นะครับ จุดที่5ครับ จะเป็นอันนี้หลังอะไรดี ร่มสีฟ้านะ แล้วก็นี่ครับ จุดที่6นะ จะอยู่หลังกล่องตรงนี้เลยนะครับ เก็บสักหน่อย จุดที่8ครับ ก็คือหลังเต็นท์ตรงนี้ จุดที่9ครับ ก็คือตรงเก้าอี้สีเหลืองตรงนี้นะ จุดที่10ครับ จะอยู่ตรงหลังปืนใหญ่ตรงนี้นะ จุดที่11ครับผม ก็คือหลังกล่องตรงนี้นะ แล้วก็จุดที่12ครับ จะเป็นตรงนี้ อ่ะ โดยประมาณนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เจอแล้ว แนะนำให้หาที่ด่านนี้นะครับ เพราะว่ามันเล็กนะ เราแค่วิ่งวนแป๊บเดียวเราก็จะเจอแล้วนะ ไม่เหมือนด่านอื่นนะครับ ที่มันแบบค่อนข้างกว้าง แล้วก็ต้นไม้เยอะหรืออะไรอย่างนี้นะ สิ่งกีดขวางแบบของตกแต่งพื้นอะไรค่อนข้างเยอะนะ ทำให้เราหายากนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเก็บไปสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมันก็จะมีสปิริตสีทองเกิดขึ้นมานะครับ สปิริตสีทองคืออะไรนะ สปิริตสีทองมันจะ drop เหรียญ talent ให้เราได้เยอะขึ้นนะครับ จากปกตินะเมื่อกี้เห็นไหม ตัวละ3เองนะ สปิริตสีขาวจะได้ตัวละ3นะครับ แต่ถ้าเป็นสปิริตสีทองนะจะได้ตัวละประมาณ5เหรียญนะครับ แล้วก็สปิริตสีทองนะจะเกิดแค่3ครั้งนะครับ ครั้งแรกจะได้ 5 นะถ้าผมจำไม่ผิดครั้งแรกจะได้ 5 ครั้งที่ 2 จะได้ 10 แล้วก็ครั้งที่ 3 จะได้ 15 นะครับจะเป็นประมาณนี้นะสปิริตมันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ ไม่มีหมดนะ เราแค่วิ่งหาให้เจอแล้วเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเกิดต่อเกิดต่อไปเรื่อยๆเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการสอนหาสปิริตนะ ถ้ามีอะไรอยากให้ผมสอนอีกก็สามารถพิมพ์บอกได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ